สวัสดีครับ <coughs> พบกับ CGS-CIMB Research Live ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ ก็ใกล้จะหมดเดือน ตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังไม่ฟื้นนะครับ มีเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวลงต่อครับ แต่ว่าเป็นการปรับตัวลงที่ไม่ค่อยมาก แต่ว่าถ้าเราดูตั้งแต่การเปิดนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ตัวดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยตั้ง สองสาม ดัชนีเนี่ยขึ้นปรับตัวขึ้นแรงนะครับ แต่หลังจากที่ทางประธานธนาคารกลางนะครับ ออกมา รายงานผลการประชุมนะครับ ก็ปรากฏว่าทางธนาคารกลางสหรัฐก็ส่งสัญญาณนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยก็คงเป็นในเดือนมีนานี้นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมันตลาดเนี่ยมันน่าจะรับข่าวนะครับ ก็คือว่ารู้กันอยู่แล้วว่าขึ้นในเดือนมีนาแต่ ทำไมยังลงต่อนะครับ ก็อย่างที่เขาเขียนกันก็คงเป็นเหตุผลหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า จากการสัมภาษณ์ของประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยให้สัมภาษณ์ในเรื่องเกี่ยวกับทิศทางของ เงินเฟ้อเนี่ยเขาบอกว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ย หลังจากนี้ไป มันจะทรงตัว ขึ้นสูงกว่า ก็เรียกว่าไอ้ค่าเฉลี่ยระยะยาวของเขาที่วางเอาไว้นะครับ อันที่สอง นะครับเขาก็มองว่ามีคนก็ถามว่าไอ้การปรับดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมากกว่า สี่ครั้งหรือไม่ถ้าเพราะว่าถ้ามากกว่าสี่ครั้งก็คือการประชุมทุกเดือนเนี่ยก็ต้องขึ้นทุกเดือนแต่ว่าเขาจะหลีกคำถามนี้นะครับแต่ว่า ยังไงก็ตาม ความกังวลหลักๆก็ยังอยู่ที่ นะครับหลังจากที่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วทางธนาคารกลางก็ส่งสัญญาณการ ก็คือหยุดการซื้อขายพันธบัตรนะครับก็คือในเดือนมีนาเหมือนกันนะครับแล้วก็ลด balance sheet ลงนะครับ แต่ปัญหาอีกปัญหาที่มันซ้ำเข้ามานะครับคือไม่ ไม่ถึงกับซ้ำนะครับแต่ว่าเป็นปัญหาที่ หลายๆคนกังวลนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับความตึงเครียดของ ระหว่างตัว สหรัฐระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับซึ่งเลยต้องติดตามดูกันต่อแต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเราดูจากตัวผลกระทบจากตรงนี้ซึ่งยังไม่เกิดเนี่ยตอนนี้ มันเริ่มกระเพื่อมขึ้นมาผ่านตลาดน้ำมันนะครับราคาน้ำมันก็ เมื่อคืนนี้ก็ สามารถ ขึ้นไปแตะที่ เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับ แล้วก็ย่อลงนิดหน่อยนะครับ ก็ดูๆแล้วทำท่าว่านะครับน่าจะดีดตัวขึ้นไปมากกว่านี้ ถ้าหากว่า ความตึงเครียดยังอยู่ระดับนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัวตลาดสหรัฐยัง rebound กลับไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นที่ อะไรจะ น่ากังวลอะไรมากนัก เพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่อาจจะยังไม่ rebound ถ้าเรามองในทางด้านอื่นเนี่ย มันคงที่มองว่า ยังลงลึกไม่พอ เพราะอย่างที่เราเคยเรียนตลอดมานะครับ ว่าตัวตลาดหุ้นสหรัฐมันอยู่ที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแบบลงมันลงได้ลึก ตอนนี้ยังไม่ลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อยู่ในขั้น correction เลยในตัวของตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ว่า ตัว NASDAQ ไปแล้วนะครับ ตัวของ Russell สองพัน ไปแล้ว แต่ว่าตัวใหญ่ที่เขาใช้ตัวดูตลาดหุ้นสหรัฐอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือแม้แต่ดาวโจนส์เองก็ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องดูที่ ใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับว่ามัน จะมีการ บาวขึ้นได้ไหม เพราะฉะนั้นตัวแปรหลักเนี่ยหลังจากนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง เพราะว่าเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยคงเคลียร์ไปแล้วนะครับ ว่าเขาขึ้นแน่นะครับ แต่ว่าไอ้กี่ครั้งกี่ครั้งเดี๋ยวก็ดูสถานการณ์ตอนหลังจากนี้ เพราะฉะนั้น ตัวที่จะมีผลต่อตัวตลาดหุ้นสหรัฐหลังจากนี้ก็คงเป็นงบไตรมาสสี่ของเขา ที่ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับตัว Microsoft อะไรก็ถือว่าออกมาดี แต่มันไม่สามารถต้านกระแส แรงขาย อย่างรุนแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกมาดีก็ไม่มีความหมายนะครับ ต้องรออันที่สองเรื่องความตึงเครียดนะครับ ระหว่างตัว ตัว ยูเครน กับรัสเซีย อันที่สามก็คือ การประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจนะครับของโลกนะครับ อย่างตัว ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อวานนี้ก็ออกมาลดเป้านะครับ จี ดี พี ของจีนของสหรัฐของโลกลงทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่านะครับ ตัวการอดีตตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ อาจจะ ต้องใช้เวลาอีกนิดนึง แต่ว่าเรามองว่าการลงเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าเปิดทางลงได้อีก แต่ว่า ตัวตลาดหุ้น อื่นๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่มีความไม่จำเป็นที่จะต้อง ลงตามได้แรงนะครับ อย่างตัว ตลาดในยุโรปอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อคืนนี้ยุโรปก็ ปิดไปก่อนในตัวตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังบวกได้ดี เพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้ตอนนี้นะครับ ถ้ามันลงมาถึงด้วยกัน คือถ้าท่านดูจากอดีตเนี่ย เวลาตลาดหุ้นลงทุกอย่างจะลงด้วยกันก่อน แล้วหลังจากนั้นมันจะแยกทางกัน decouple กับแยกทาง การแยกทางกันมันเกิดก็ต่อเมื่อ พื้นฐาน fundamental ของตลาดที่แยกทางออกไปเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวตลาดที่นำลงอย่างตัวสหรัฐหุ้นสหรัฐ นะครับ อย่างการศึกษาของ Goldman Sachs นะครับ Goldman Sachs เขาศึกษา การขึ้นดอกเบี้ยแปดรอบเลยนะครับ แปดรอบก็คือปีตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ขึ้นรอบการขึ้นดอกเบี้ยมาแปดรอบเขาก็มองว่า ตัวตลาดหุ้น ยุโรปนะครับจะขึ้นได้ดีกว่าตลาดหุ้นสหรัฐประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณภายในหกเดือนนะครับหลังจากการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก แล้วกลุ่มที่จะขึ้นแรง จะขึ้นดีได้ดีก็คือเป็นกลุ่ม value ไม่ใช่ growth นะอันนี้คือการศึกษาของ Goldman Sachs นะครับแล้วก็กลุ่มใน value นะครับเขาก็มองกลุ่มของสถาบันการเงินนะครับกลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ก็มองว่าไอ้สินค้าเหล่านี้นะครับ ในตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ก็ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือการศึกษานะครับแต่ยังไงงั้นช่วงสั้นนี้นะครับถ้าเรามาดูในตัว ทิศทางตัว ตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ ถือว่าพยายาม ยืนได้ดีนะครับ มูลค่าการซื้อขายก็พอสมควรหุ้นแรงซื้อหุ้นใหญ่เริ่มกลับคืนมา กองก็เริ่มหยุดขายนะครับ prop trade ก็เริ่มที่จะหยุดขายแล้วก็กลับมาซื้อนะครับแต่ต่างชาติเนี่ยก็ ซื้อลดลงเท่านั้นเองก็ถือว่าเพื่อรอดูท่าทีเมื่อคืนนี้แล้วก็วันนี้ ตัวตลาดในภูมิภาคเนี่ยมันยังถูกกดลงมาแล้วก็ดาวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยยังยังลบอยู่เยอะดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยครับเราท่านดูเนี่ยช่วงเช้าๆเนี่ยมันดูอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้สะท้อนความจริงก็ต่อเมื่อค่ำๆนะครับนอกจากที่ว่าจะมีเหตุการณ์ผันผวนจริงๆที่มันลบหรือมันบวกแรงๆอย่างนั้นพอเชื่อได้แต่ถ้ามันลบร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยมันมันมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะครับทีนี้ คำถามมันก็อยู่ที่ที่เราเคยบอกไปว่านะครับ เมื่อดอกเบี้ยสหรัฐขึ้นครั้งแรกเนี่ยนะครับ ในตัวกลุ่มไหนของไทยนะครับในกลุ่มไหนของไทยที่ สามารถที่จะ ยืนได้ที่มันมีหลายกลุ่มมันมีการศึกษาหลายกลุ่มนะครับแต่ว่านี้วันนี้ เราให้ดูภาพกลุ่มที่เป็นได้เป็นในเชิงบวกก่อนนะครับก็คือเราเอา รูปจากด้านด้านซ้ายด้านขวาด้านขวานี่ก็คือเราเอาการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐในห้าครั้งนะครับห้ารอบของ Goldman Sachs เขาใช้แปดรอบแต่ของเราใช้ห้ารอบนะครับซึ่งใช้ pattern อยู่ในตัวของ Thomson Reuters เนี่ยแล้วก็มาดู ดูว่า ก่อนการขึ้นดอกเบี้ยหกเดือน แล้วหลังการขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งปี ไอ้ที่ขีดเส้นตรงลงมาข้างตรงกลางเนี่ยก็คือเท่ากับให้เท่ากับร้อยนั่นคือ วันที่เขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็นับไปเลยนะครับวันที่ก็ดอกเบี้ยก่อนที่จะขึ้นดอกเบี้ยหกเดือนที่เป็นลบ หก เอ็ม นะคือลบก่อนขึ้นดอกเบี้ยหกเดือน แล้วก็ที่เขียนว่าศูนย์ไปถึงสิบสองเดือนคือหลังการขึ้นดอกเบี้ยนะครับหนึ่งปีนะครับ กลุ่มแรกที่เราไปทดสอบนะครับ ปรากฏว่าที่เรามองคือกลุ่มปิโตรเคมี นะครับเพื่อที่จะดูที่ว่าจริงหรือเปล่านะครับในช่วงที่เวลาดอกเบี้ย สหรัฐขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็มีภาวะเงินเฟ้อเนี่ยหุ้นที่น่าจะเหตุกับตัวของการปรับดอกเบี้ยหรือการขึ้นของเงินเฟ้อได้มันน่าจะมาจากกลุ่มน้ำมันและปัจจุบันกลุ่มน้ำมันก็มีปัจจัยเสริมด้านอื่นด้วยนะครับ เราก็มาดูเราจะพบเลยนะครับกลุ่มปิโตรเป็นกลุ่มแรกที่ไม่ลงเลย ที่ไม่ลงเลยนะครับ มีเส้นสีม่วงอยู่วันนั้นนิดนึงนะครับคือการขึ้นดอกเบี้ย ในปีสุดท้ายคือในในในปีสอง สองพันสิบสามนะครับเท่านั้นเองที่ปิ่มปิ่มร้อยก็คือว่า ไม่บวกไม่ลบนอกนั้นขึ้นสูงหมดนะครับ กลุ่มที่สองที่ตามมานะครับก็คือกลุ่มตัวพลังงานทั้งหมดอันนี้คือเราใช้ของ ดัชนีของเซ็ตกลุ่มกลุ่มของในตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับตัวพลังงาน ปรากฏว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยลงครั้งเดียวก็คือเล่นสีฟ้านะครับก็คือประมาณเดือนเมษปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับเท่านั้นเองนอกนั้นก็ขึ้นหมดนะเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนว่า ดอกเบี้ยสหรัฐขึ้นดังละถ้าขึ้นในเดือนมีนานี้หลังจากนี้ไป ถ้าเราดูจากอดีตมาเนี่ยนะกลุ่มปิโตรเคมีกับกลุ่มพลังงานจะเป็นกลุ่มที่ยืนได้เดี๋ยววันหลังนะครับเราจะให้ค่อยๆทยอยดูไปทีละกลุ่มนะครับว่ากลุ่มไหนที่ได้รับผลกระทบอย่างไงดูจากเส้นตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ในช่วง สั้นๆนี้นะครับเรามองว่าตัว วันนี้เราก็เลยแนะนำตัวของพลังงานขึ้นมาเพราะว่าอย่างน้อยๆวันนี้ตัวพลังงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เริ่มมีข่าว เรื่องการ น้ำมันรั่วนะครับของ SPRC นะครับราคาน้ำ ของราคา SPRC มันก็ร่วงลงไปแล้วก็ไม่เด้งขึ้นมานะครับปรากฏว่าตอนเช้านี้ก็มีข่าว ก็ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วแต่ว่าการ อะไรฟ้องฟ้องร้องกันเนี่ยนะครับงั้นเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับต้องอัปเดตกันอีกทีแต่ว่าด้วยราคาหุ้นที่ลงมาขนาดนี้ผมคิดว่า มันก็เริ่มที่น่าสนใจนะครับลงมา เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะนานๆจะได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยไอ้กลุ่มนี้เนี่ยนะครับตัวราคาน้ำมันก็ยังมีแนวโน้มที่จะยังยืนอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็แนะนำในกลุ่มพลังงานทั้งหมดนะครับ คิดว่าน่าจะ วันนี้กลุ่มนี้น่าจะยืนยันตัวสภาพตลาดได้นะครับทีนี้สภาพตลาดนะครับ ใน paper ที่เราเขียนวันนี้เรามองว่าน่าจะทะลุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าเราดูจากภาพข้างนอกเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะกด น่าจะมีอิทธิพลต่อตัวตลาดเราวันนี้แต่อย่าลืมนะครับว่า นั้นช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายนะครับผมคิดว่ายังไงไงสถานการณ์มันน่าจะ การลบในตัวอาเซียนเนี่ยถ้าเราสังเกตดู อาเซียนยังลบไม่มากเลยนะครับนิดเดียวนะครับแต่ก็ลบๆแต่ว่าประเทศที่มัน sensitive ต่อดอกเบี้ยของสหรัฐสูงๆเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นประเทศตลาดตลาด ขนาดใหญ่อย่างเอเชียเหนือหรือสิงคโปร์พวกนี้ก็โดนกันหนักนะครับเพราะ พวกตลาดเหล่านี้มันอิงกับนะครับฐาน เศรษฐกิจของสหรัฐค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นของเราก็ยังมีสิทธิ์ถ้าหากว่าวันนี้กลุ่ม พลังงานดันเอาไว้เนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่เห็นในเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเช้า อาจจะยังไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่ช่วงบ่ายนะครับก็ยังมีสิทธิ์ที่จะทะลุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมองแนวรับนะครับแนวรับเราอยู่ติดกับตรง วันนี้เลยที่ ดัชนีที่ปิดเมื่อวานเลยก็คือหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า วันนี้ก็แนะนำทั้งปิโตรเคมีโรงกลั่นนะครับหลักๆเลยนะครับก็ ไอ อาร์ พี ซี ไอ วี แอล ปตท ปตสผแล้วก็ SPRC ครับ ส่วนนักวิเคราะห์นะครับของเราก็ MC นะครับแนะนำให้ถือ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด บาทครับ และปูนใหญ่นะครับก็ให้ถือ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท SPRC นะครับก็ แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบสามจุดสาม บาทครับ แล้วก็ตัวศุภาลัยก็แนะนำซื้อ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ส่วนหุ้นทางเทคนิคสองตัวก็คือปตทสผนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับแล้วก็ให้ stop loss ถ้าหากราคาหุ้นปิดต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับส่วนอีกตัวก็คือ ซี พี ไอ นะครับแนวรับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก ถึง สามจุดเจ็ด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่ ถึง สี่จุดสาม แล้วก็ให้ stop loss ถ้าการหุ้นปิดต่ำกว่า สามจุดห้า บาทครับ ครับฝ่ายวิเคราะห์แล้วก็ กลยุทธ์การลงทุนนะครับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ